พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ในสมัยพุทธกาล ก็มีเด็กอยู่สองคนที่ชอบเล่นกัน เด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกของชาวพุทธ เวลาจะทอดขลุเนี่ยก็จะท่องหรือว่าภาวนาว่านะโมพุทธัสสะ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นลูกของเดียรถี เวลาทอดก็จะนึกถึงคุณของเดียรถี ทีนี้เวลาทอดทุกครั้งเนี่ยลูกชาวพุทธเนี่ยจะชนะทุกครั้งเลย ลูกเดียรถีเนี่ยก็ภาวนาหรือว่าท่องตามนั้นบ้าง ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวของเด็กคนนี้ก็ไปตัดฟืนไปหาของป่าอยู่ที่ใกล้ๆกำแพงเมืองราชคฤห์เนี่ยก็ปล่อยวัวให้กินหญ้าอยู่แถวๆนั้น วัวของพ่อแม่เด็กคนนี้ก็ตามฝูงวัวของคนในเมืองเข้าไปในเมืองด้วย ทีนี้พ่อแม่ก็ตามวัวเข้าไปในเมือง ตามได้แต่ว่าออกจากเมืองไม่ได้เพราะว่าประตูเมืองปิดเสียก่อน ทีนี้เด็กคนนี้มาเห็นพ่อแม่ไม่มาสักทีมืดแล้วก็ง่วงนอนก็เลยนอนหลับอยู่ในเกวียนใต้เกวียน ทีนี้พอค่ำแล้วเนี่ยก็มียักษ์สองตนออกหากิน ก็มาเห็นเด็กคนนี้นอนอยู่ในเกวียน ยักษ์มิจฉาทิฏฐิก็เลยเข้าไปลากขาออกมาจากใต้เกวียน ที่เด็กคนนี้พอตกใจปุ๊บก็เลยอุทานออกมาด้วยคำว่านะโมพุทธัสสะ ยักษ์มิจฉาทิฏฐิก็ตกใจ เพราะว่าเด็กคนนี้กล่าวถึงชื่อพระพุทธเจ้า ยักษ์สัมมาทิฏฐิก็เลยบอกว่าเราเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ควรแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ตัวด้วยการรักษาภัยอันตรายต่างๆให้เด็กคนนี้ ก็เลยยักษ์สองตนเนี่ยเข้าไปเอาอาหารในพระราชวัง เอาถาดทองคำของพระราชาใส่อาหารของพระราชาให้เด็กคนนี้กินทีนี้ก่อนจะให้กินเนี่ยยักษ์ก็ใช้ฤทธิ์เขียนตัวอักษรเล่าเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจารึกในถาดทองคำและอธิษฐานว่าขอให้พระราชาเท่านั้นเนี่ยที่เห็น พอเช้าขึ้นพระราชาไม่เห็นถาดก็ให้ราชบุรุษเนี่ยออกไปค้นหาในเมืองก่อนแล้วก็ไม่เจอก็เลยก็ออกมานอกเมือง ก็มาเห็นว่าถาดทองคำอยู่กับเด็กคนนี้ ก็เลยจับเด็กคนนี้พร้อมกับถาดทองคำไปให้พระราชา พระราชาก็เห็นอักษรที่ยักษ์เขียนไว้ ก็รู้ความทั้งหลายก็เลยพาพ่อแม่ของเด็กแล้วก็เด็กเนี่ย ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง พระเจ้าพิมพิสารก็ถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มีคุณหรือว่าอย่างอื่นก็มีคุณด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เทศสอน โดยสรุปว่า ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มีคุณ พระธรรมและพระสงฆ์ก็มีคุณไม่มีประมาณ เป็นที่พึ่งที่แท้จริง อย่าลืมแชร์ธรรมะให้เป็นธรรมทานกับคนอื่นด้วยนะ